ครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าผึ้งชนิดไหนนะครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆ วันนี้มีฝูงผึ้งนะครับ เข้ามานะครับ เกาะที่ต้นหมกย่อมนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ แต่ว่าผึ้ง แบบใดบุครับนี่ ตัวบักใหญ่ครับผึ้งใหญ่ดีครับ นี่ก็สู้เหมาด้วยครับเพื่อนๆสุดแล้ว เห็นไหมครับนั่น เดี๋ยวจะต้องไปหาคำตอบอีกทีนึงว่าเป็นผึ้งชนิดใดครับ เบิ่งเอาครับโอ้ ตัวใหญ่ครับ นะครับเพื่อนๆ โอ้นะครับผึ้งต้นหมกย่อมนะครับ เพื่อนๆท่านใดฮู้ว่าเป็นผึ้งชนิดใดก็บอกได้เด้อครับ กำลังร่วมตัวกันเลยครับ อันตรายบ่น้อนี่เนาะซูมระยะไกลตัวนี้ นั่นครับเพื่อนๆนั่นอีกมุมหนึ่งครับกำลังนั่นกำลังกอหัวขึ้นมาแล้วครับนั่น เต็มฝ่ายครับ มาแบบดำเต็มเลย กำลังรวมตัวกันเลยครับเพื่อนๆ สงสัย จะมีจำนวนหลายครับ นี่ครับเพื่อนๆ กำลังรวมตัวเลยครับ ผึ้งฝูงใหญ่ครับ ฝูงใหญ่เลยครับ กำลังเกาะอยู่ต้นหมกย่อมครับโอ้ เยอะจัด ครับเพื่อนๆอีกมุมหนึ่งครับเห็นชัดนะครับเขากำลัง ก่อตัวกันขึ้นมาครับ นี่ครับ น่าจะ มีคนนะครับเอาหั่งของเพิ่นนะครับ แล้วก็บินแตก รังกันมาเด้นี่ นี่ นี่ครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าผึ้งชนิดไหนนะครับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเพื่อนๆท่านใดรู้นะครับก็ บอกในเด้อครับว่าอันตรายบอกครับตัวนี้มันตกลงมาที่พื้นครับ ตัวนี้ นี่ครับ บ่แม่น บ่รู้ได้ว่าเป็นผึ้งหรือเป็น เป็นตอนะครับ แต่น้องเพิ่นส่งเซ่ๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ